พระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งที่แท้จริงของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในยามที่เรามีความทุกข์ ก็สามารถ ช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้ ในยามที่มีความสุขก็ช่วยเพิ่มเติมความสุขได้ ยิ่งถ้าเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระรัตนตรัย ยิ่งทำให้ชีวิตเราพบความสุขอันไม่มีประมาณ กระทั่งได้บรรลุสุขในอายตนะนิพพาน นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังสุขขัง เป็นเอกันตบรมสุข สุขล้วนๆที่ไม่มีทุกข์เจือปน เราจะเข้าถึงสุขชนิดนี้ได้ ต้องอาศัยการปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา ทำใจของเราให้หยุดนิ่งเข้าไปสู่ภายใน ตามหลักอริยมรรค ในหนทางสายกลาง จนกระทั่งเข้าไปถึง และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระธรรมกายภายในตัว มีเทวคาถาของเขมเทพบุตร ได้กล่าวเอาไว้ในเขมสูตรว่า คนพาลผู้มีปัญญาทราม ย่อมประพฤติกับตัวเองดังศัตรู ย่อมทำกรรมชั่วที่มีผลเผ็ดร้อน บุคคลทำกรรมใดแล้ว ย่อม เดือดร้อนภายหลัง มีหน้านองไปด้วยน้ำตา ร้องไห้อยู่ เสวยผลแห่งกรรมใด กรรมนั้นทำแล้วไม่ดีเลย ผู้ที่ถูกความมืดคืออวิชชา ครอบงำจิตใจ จนมืดดำสนิท ทำให้ไม่กลัวบาป คิด พูดทำ แต่ในเรื่องที่เป็นบาปอกุศล ชีวิตก็พบกับความมืดมน ไม่พบแสงสว่าง บุคคลเช่นนี้ท่านเรียกว่าคนพาล เพราะไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยปัญญา ความมืดภายนอก ยังพอมีวันสว่างได้ แต่ความมืดในจิตใจ ที่ไม่ได้รับแสงแห่งพระธรรมเป็นความมืดที่น่ากลัว เพราะจะทำให้พลัดตกไปในอบายภูมิ ไม่มีโอกาสทำความดี มีแต่เสวยวิบากกรรม ที่ทุกข์ทรมาน ชีวิตของผู้ที่มีแต่สั่งสมบาปอกุศล ทำบาปเป็นอาจิน โดยที่ไม่รู้ตัว เป็นชีวิตที่อันตรายอย่างยิ่ง กว่าจะรู้ตัวว่า ผิดพลาด ก็สายเกินแก้เสียแล้ว จำต้องทนทุกข์ทรมาน รับใช้กรรมอันเผ็ดร้อน ที่ก่อไว้ในอบายภูมิเป็นเวลายาวนานทีเดียว วันนี้หลวงพ่อมีตัวอย่างของผู้ที่ทำบาปอกุศล เพราะความหลงผิด และไปบังเกิดในอบายภูมิ มาเล่าให้ลูกๆทุกคน ได้รับฟังกันนะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในอดีตกาล พระราชโอรสของพระราชา พระนามกิตวะ ได้เสวยน้ำจันทร์กับเหล่าอำมาตย์ มีสนมกำนันแวดล้อมมากมาย พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า พระนามว่าสุเนตร กำลังเที่ยวบิณฑบาต เนื่องจากกำลังมึนเมา อีกทั้งเมาด้วยอำนาจความเป็นใหญ่ คิดว่า สมณะนี้ไม่ยอมนอบน้อมเรา จึงแย่งบาตรมาจากมือของท่าน แล้วทุ่มลงที่พื้นดินจนแตก แล้วก็ทรงหัวเราะชอบใจ ดื่มน้ำจันทร์ตามปกติ โดยไม่รู้สึกตัวว่าได้กระทำความผิดมหันต์ ในพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้โกรธเคือง หรือขุ่นมัวแต่อย่างใด เพราะจิตของท่านบริสุทธิ์ผ่องแผ้ว หลุดพ้นแล้วจากความโลภความโกรธ ความหลง โดยวิบากกรรมนั้น ทำให้พระราชโอรส เมื่อทำกาละแล้ว ได้ไปบังเกิดในอเวจีมหานรก ต้องทนทุกข์ทรมาน เพราะถูกไฟเผาไหม้ อยู่ถึง 84,000 ปี ครั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ได้มาบังเกิดเป็นเปรต กว่าเศษกรรมจะหมดก็ต้องเป็นเปรตผู้หิวโหย รับผลกรรมอีกยาวนาน พอจุติจากอัตภาพนั้นก็ได้มาบังเกิดเป็นลูกชาวประมง ซึ่งอยู่ในยุคสมัย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เนื่องจากในอดีต เคยสั่งสมบุญเอาไว้มากเหมือนกัน แต่เพราะประพฤติผิดในพระปัจเจกพุทธเจ้า ทำให้ชีวิตต้องพบกับความตกต่ำ พอได้โอกาสกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง บุญในอดีตก็ตามส่งผล ให้เป็นเด็กที่ระลึกชาติได้ จึงรู้ว่าตนเอง ได้ประสบเคราะห์กรรมมามาก เพราะเผลอไปทำบาปอกุศลเอาไว้ จึงตั้งใจว่าภพชาตินี้ จะไม่ยอมทำบาปอกุศลแม้เพียงเล็กน้อย เพราะฉะนั้น หนูน้อยจึงไม่ยอมไปจับปลากับพวกหมู่ญาติ เพราะกลัวบาป ไม่ยอมฆ่าสัตว์ทุกชนิด มีแต่หาโอกาสปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานเป็นประจำ พวกญาติไม่ชอบใจการกระทำของหนูน้อย จึงไล่เขาออกจากบ้าน หนูน้อยจึงไปขอบวชเป็นสมณเณรอยู่กับพระอานนทเถระ ตั้งใจศึกษาธรรมะ นั่งสมาธิภาวนาไม่เคยขาด ในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ฝ่ายพวกญาติประมาณ500คน ไม่ได้ก่อสร้างกุศลกรรมไว้เลย เมื่อละโลกแล้ว ทำให้ไปบังเกิดในหมู่เปรต ต่อมาเมื่อสมณเณรได้รับการอุปสมบทแล้ว ได้พาภิกษุ12รูป ไปจำพรรษา อยู่ที่สานุบรรพต โยมมารดาบิดาของพระเถระซึ่งได้บังเกิดเป็นเปรต เห็นพระลูกชายมาก็ดีใจ คืนวันนั้น จึงออกมาปรากฏกายให้พระเถระเห็น เป็นเปรต มีปากเล็กเท่ารูเข็ม เปลือยกายสู้ผอม มีอาการอิดโรยเหมือนหิวข้าวหิวน้ำมาเป็นเวลายาวนาน พวกเปรตบอกให้พระเถระรู้ว่า ตนเป็นมารดาบิดาของท่าน ซึ่งบัดนี้ไปเกิดเป็นเปรต ต้องเสวยทุกข์ทรมานแสนสาหัส ขอให้พระเถระช่วยอนุเคราะห์แก่โยมมารดาบิดา เมื่อให้ทานแล้วช่วยอุทิศส่วนกุศลไปให้ด้วย พระเถระเมื่อทราบว่าเปรตเหล่านี้ เคยเป็นบิดามารดาของท่าน ก็ปรารถนา ที่จะสงเคราะห์ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ในเปรตภูมิ เช้าวันนั้น ท่านไปบิณฑบาตมาได้ ก็แจ้งแก่พระสงฆ์ทั้ง12รูปว่า วันนี้ ท่านปรารถนาจะถวายสังฆทานเพื่ออนุเคราะห์แก่ญาติ ซึ่งไปบังเกิดเป็นเปรต ขอให้สงฆ์เป็นเนื้อนาบุญ รับภัตตาหารที่ท่านบิณฑบาตมาได้ด้วย เมื่อพระเถระถวายสังฆทานแล้ว ได้อุทิศส่วนกุศลไปให้มารดาบิดาและหมู่ญาติ ได้ตั้งจิตแผ่ส่วนกุศลไปว่า อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอทานนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของเรา ขอญาติทั้งหลายจงมีความสุขเถิด ทันทีที่พระเถระอุทิศส่วนกุศลไปให้ โภชนะอันประณีตก็บังเกิดขึ้นแก่เปรตผู้เป็นญาติ ที่มารอรับส่วนกุศล เมื่อเปรตเหล่านั้นซึ่งมีผิวพรรณดี มีกำลัง มีความสุข ก็ไปแสดงตนแก่พระเถระ และกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ โภชนะอันมากมาย พวกข้าพเจ้าได้แล้ว แต่ขอท่านจงดูเถิด ข้าพเจ้ายังเปลือยกายอยู่เลย ขอท่านจงพยายามให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ผ้านุ่งห่มด้วยเถิด พระเถระได้ไปเลือกเก็บผ้าจากกองหยากเยื่อ เอามาทำเป็นจีวร ซักย้อมอย่างดี แล้วถวายสงฆ์ผู้มาจาก จตุรทิศ ครั้นถวายแล้วก็ได้อุทิศส่วนกุศล ให้แก่มารดาบิดาและหมู่ญาติ เปรตเหล่านั้น ก็ได้รูปกายใหม่ นุ่งห่มผ้าเรียบร้อย แล้วก็ได้มาแสดงตนกับพระเถระ พร้อมกับบอกว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พวกเรามีผิวพรรณดี มีกำลัง มีความสุข มีผ้านุ่งห่มมาก มากกว่าผ้าที่มีอยู่ในแคว้นของพระเจ้านันทราช ผ้านุ่งผ้าห่มของพวกเราไพบูลย์ และมีค่ามาก ผ้าเหล่านั้นอยู่ในอากาศ ข้าพเจ้าทั้งหลายเลือกนุ่งห่มผ้าแต่ผ้าที่พอใจ แต่ว่าพวกข้าพเจ้ายังไม่มีบ้านเรือนอยู่ ขอท่านจงอนุเคราะห์ ให้พวกข้าพเจ้าได้ที่อยู่อาศัยด้วยเถิด พระเถระได้ฟังดังนั้น ก็ได้สร้างกุฏิ ที่มุงด้วยใบไม้ จัดตั้งน้ำดื่ม น้ำใช้ ทำรองเท้า แล้วก็ได้ถวายภิกษุสงฆ์ ได้ใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรม ครั้นแล้วก็ได้อุทิศส่วนกุศล ให้มารดาบิดาและหมู่ญาติเหมือนเดิม เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์นะจ๊ะ ว่าทันทีที่อุทิศส่วนกุศลให้กับเปรต ทิพยประสาทก็บังเกิดขึ้นกับหมู่ญาติ เป็นปราสาทที่งดงาม ประดุจทิพยวิมานในเทวโลก น้ำดื่มคือสระโบกขรณี มีน้ำเย็น มีท่าราบเรียบดี ดารดาษด้วยดอกปทุมและดอกอุบล มีกลิ่นหอม ทำให้เปรตได้อาบดื่มกินอย่างสบาย เปรตผู้เป็นญาติได้พากันมาแสดงตนให้พระเถระเห็น พร้อมด้วยราชรถอันวิจิตร และก็กล่าวขอบคุณพระเถระว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พวกข้าพเจ้าเป็นผู้อันท่านอนุเคราะห์แล้ว โดยการให้ข้าว ผ้านุ่งผ้าห่ม เรือน น้ำดื่มและยาน เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าทั้งหลายจึงมาเพื่อจะไหว้ท่าน ผู้เปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณา เห็นไหมจ๊ะ ว่าชีวิตหลังความตายของผู้ที่ทำบาปอกุศลเอาไว้ เป็นชีวิตที่น่ากลัว และยาวนาน เกินการคาดเดาว่าจะยาวนานสักเท่าใด อีกทั้งเป็นชีวิตที่สุดแสนจะทรมานอีกด้วย ดังนั้น การประคับประคองตัวของเรา ให้ดำเนินชีวิตอยู่บนหนทางแห่งความดี บนเส้นทางแห่งบุญด้วยความไม่ประมาท จึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองตัวเราให้ปลอดภัย ทั้งภายในชีวิต ภายในอบายภูมิ และภายในสังสารวัฏ เหมือนมีเกราะแก้วคุ้มกันภัย และอันตรายนานาประการ ฉะนั้น อย่าได้หลงไปทำบาปอกุศลจนพลัดไปเกิดในอบายภูมินะจ๊ะ จะต้องมารอคอยส่วนบุญ ที่หมู่ญาติอุทิศให้ เหมือนกับเรื่องนี้ แล้วหมู่ญาติของเราเขาก็ทำบุญแล้ว จะนึกถึงเราหรือเปล่าก็ไม่ทราบ โอกาสที่จะพ้นจากทุกข์ในอบายภูมิจึงยากมาก ดังนั้น ลูกทุกคนจะได้เป็นอย่างนั้นนะจ๊ะ เกิดมาแล้วก็ให้สั่งสมบุญกันให้เต็มที่ เก็บเกี่ยวเอาบุญไปให้ได้มากที่สุด นอกจากจะช่วยเหลือตัวเราเองแล้ว ยังจะช่วยหมู่ญาติและสรรพสัตว์ทั้งหลายอีกด้วยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์